จุดคุ้มทุนของเขาเนี่ยเร็วมากนะครับแล้วก็ลงทุนต่ำนะครับผมในฐานะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของวัวนะครับวันนี้โอเคกินหญ้าได้ขี้ขายได้ให้ลูกง่ายเลี้ยงลูกเก่งน้ำนมดีปีละตัวมันไปเข้าล็อกไอ้พวกนี้อีกแล้วครับเนี่ยฮะกินหญ้าได้ขี้ขายได้ให้ลูกง่ายเลี้ยงลูกเก่งน้ำนมดีปีละตัวแล้วมันมีหมันฮุกก็คือ1 ปีมันให้ลูก2 ตัวอ้าวคนนี้เลยลัดวงจรเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ
ครับ
สำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษมากนะครับที่มีโอกาสได้เจอกับพี่เจษ เจษฎาฟาร์มราชบุรีนะครับ เป็นโอกาสดีที่พี่เจตมาเยี่ยมชมกับของพี่โอบะ
ครับ
นะครับก็เลยอยากจะขอสัมภาษณ์พี่เจตนะว่า พี่เจตมองเห็นอะไรใน การเลี้ยงแกะครับ
ที่ผมมองเห็นเนี่ยผมมองเห็นเป็นเพียงแค่พนักงานเก็บขยะนะ มันเป็นพนักงานเก็บขยะอยู่ในฟาร์มซึ่งผมไม่เคยให้ราคามาเลยมันก็เดินใช้เราไม่เคยได้อะไรกับมันเลยนะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเราซื้อเข้ามาเนี่ยแค่เป็นองค์ประกอบ เป็นคาเฟ่ที่ประกอบในร้านกาแฟ
ครับ
แล้วก็มีหน้าที่แค่เปิดกับประตูก็ปิดประตูให้มันอยู่กับชีวิตประจำวันไม่เคยไปใส่อาหารอะไรกับมันอยู่เราซื้อมาราคาตัวละแค่ 3,500 แล้วก็ลองมาดูว่าเอ๊ะทำไมตลาดแกะมันมีแต่เรื่องของการปิดการขายปิดการขายนะไฮไลท์ครับมันมองมันสนุกดีเลยเข้ามาดูว่าราคาแกะวันนี้มันจากที่เราซื้อมา 3,500 แป๊บเดียวนะปีเศษๆมันขึ้นไปหมื่นฝ่าแล้ว เมื่อวานมีโอกาสได้ไลฟ์สดนะครับเรื่องของแกะสเปแล้วก็คุยกันประมาณ สัก10 นาทีประมาณนั้นไลฟ์สดให้ดูแกะ แล้วก็ขายลูกผสมนะครับแซนต้านะครับนะท้องมั่งไม่ท้องมั่งก็ขายยกกันไปไอ้สาวชุดหนึ่ง ตัวละ 13,000 ปิดกันขายปึ๊บเฮ้ย มันจะ อลังการงานสร้างมันจะสนุกกว่าแล้วก็เลยเป็นโอเคก็เลยแต่ได้คุยกับผู้ใหญ่ไว้ก่อนหน้านี้แหละนะครับนะแต่ว่าเราสนใจในเรื่องของสายพันธุ์แท้เรื่องของแกะสายพันธุ์ต่างประเทศเพราะมีในเรื่องของ เจเนติกพันธุ์อัตราการแลกเนื้อที่ดีนะครับสามารถมาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ ทนทานต่อสภาพอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับนะดีกว่าที่ให้เกษตรกรรากหญ้าเนี่ยนำแกะลูกผสมแต่ว่าหลายคนหลายท่านก็เจริญเติบโตมาจากแกะลูกผสมมันเป็นเรื่องของการทำปศุสัตว์อยู่แล้ว แต่คราวนี้พอเราเอาแกะพันธุ์แท้เมื่อ crossbreed โอเคต้นทุนมันราคาสูงกว่านะครับกว่าแกะขนทั่วไปธรรมดาแต่ชาวบ้านสามารถซื้อลูกพันธุ์จากเราซื้อลูกพันธุ์จากผู้ใหญ่นะครับไปพัฒนาสายพันธุ์ที่บ้านเขาก็ทำให้แกะในประเทศไทยเรามีคุณภาพอัตราการแลกเนื้อที่ดีขึ้นก็เหมือนไม่แตกต่างกันในเรื่องของวัวนะครับก็เป็นผมมองดูว่า กลไกการตลาดของแกะแล้วก็ค่านิยมวันนี้แล้วโดยเฉพาะที่เรามาเข้าใจอย่างลึกซึ้งวันนี้ ที่ฟาร์มผมเปิดเป็นร้านนะครับคาเฟ่ในฟาร์ม
ครับ
ก็มีกิจกรรมโชว์ช้างโชว์แกะโชว์อะไรประมาณนี้แต่เราเล็งเห็นว่าเนี่ยคือหนึ่งเป็นไฮไลท์ที่เราอยากจะให้ ลูกๆหลานๆมัน มารู้และสัมผัสว่าวันนี้แกะเนื้อในประเทศไทยมันมีคุณภาพสูงขึ้นและนั่นก็คือสิ่งที่เราควรจะส่งเสริมให้เกษตรกรรากหญ้าคุณพ่อคุณแม่สามารถสร้างเป็นอาชีพได้และนั่นคือสิ่งที่สุดยอดมากๆครับ
ครับแล้วพี่เจตมองว่าอนาคตเนี่ยจะไปถึงขั้นไหนครับสำหรับการเลี้ยงแกะครับ
เรื่องของการโอ้โหเรื่องของแกะนี่ประเทศไทยยังอ่อนมากครับยังน้อยมากยัง โอ้นี่จะบอกว่าจะหาแกะดีๆในประเทศไทย ถามว่าตรงไหนนะครับตรงไหนวะเนี่ยครับต้องพูดสำเนียงบ้านเราตรงไหนวะหาไม่เจอวะมันมีนะแต่มันมีกลุ่มเล็กๆแค่นั้นผู้ใหญ่มีอยู่แค่ประมาณเท่าไหร่ครับแม่พันธุ์
14 ตัว
14 ตัวมันนิดเดียวจริงๆนะแต่เทียบกับความต้องการในประเทศไทยฉะนั้นเมื่อเรา มีความต้องการสูงแต่ demand มาก demand ไม่เท่า supply เงี้ยยังไงก็โอ้โหบานแต่ไทย
ที่ดัง
มีครับอีกนานครับอีกนานครับถึงแม้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะเกษตรกรที่ซื้อวันนี้โอเคราคานำเข้า import เนี่ย ผมก็สั่งนำเข้าเข้ามา1กล่อง40กว่าตัวเนี่ยราคามันก็ยังสูงและตอนนี้ในสินค้าเรื่องของการนำเข้าจะยิ่งยากไปกว่านี้
ครับ
ม้าขออนุญาตยกตัวอย่างม้าเดิมเนี่ยผมเคยนำเข้ากันตัวหนึ่งก็ประมาณล้านกว่าบาทแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้อยู่ที่3.5 ล้านถึง4.5 ล้านแล้ว
โอ้นะ
มันก้าวกระโดด ชุดนี้ก็เหมือนกันแกะก็ก้าวกระโดดในค่าขนส่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของค่าเงินของอเมริกาของแอฟริกามันก็ลอยตัวกันไปมันก็เลยสร้างเสถียรภาพให้กับเกษตรกรไม่ได้ฉะนั้นกลุ่มที่จะรอได้อย่างเดียวก็คือ1ก็จะต้องรอลูกพันธุ์ที่สามารถ
ครับ
crossbreed ในประเทศไทยได้นั่นก็คือเป็นโอกาสที่พี่น้องเกษตรกรสามารถได้ลูกพันธุ์ดีๆผมก็เป็นส่วนหนึ่งว่าวันนี้
ครับ
ตรงไหนของประเทศไทยมีอยู่บ้างก็ประเทศไทยที่เลี้ยงพันธุ์แท้อยู่ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ครับมีไม่กี่ฟาร์ม
มันก็วันนั้นได้โยงได้คุยกับของพี่ผู้ใหญ่โอบะได้คุยกับพี่โย นะครับแล้วก็ได้คุยกับเจ้าตั้มนะครับนะ
แล้วก็ TS Farm
RTS Farm แล้วก็
แล้วก็กวินวิภา
กมลกวินวิภานะครับนี่คือเรียกว่า5ขุนพลใหญ่ๆที่นำร่องในเรื่องของเลี้ยงแกะแล้วก็นี่เลยนะครับเจ้าหมอพีอีกด้วยนะครับก็
ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่า เราเน้นในเรื่องของการสายพันธุ์ที่ดีๆนะครับแล้วก็เป็นช่องทางให้กับเกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าไป
ครับ
เรียกว่าเชื่อมสัมพันธไมตรีกับทุกๆฟาร์มเพื่อจะได้ลูกพันธุ์ดีๆมาแต่ว่าวันนี้นะครับผมถือว่าจุดคุ้มทุนของเขาเนี่ยเร็วมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ลงทุนต่ำ
ครับ
นะครับผมในฐานะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของวัวนะครับวันนี้โอเคกินหญ้าได้ขี้ขายได้ให้ลูกง่ายเลี้ยงลูกเก่งน้ำนมดีปีละตัวมันไปเข้าล็อกไอ้พวกนี้อีกแล้วครับเนี่ยฮะกินหญ้าได้ขี้ขายได้ให้ลูกง่ายเลี้ยงลูกเก่งน้ำนมดีปีละตัวแต่ที่สำคัญฟังให้ดีแล้วค่อนข้างจะเจ็บปวดเหมือนกันเพราะว่า มันกินหญ้า นะครับนะไม่ต้องกินอาหารก็ได้
ครับ
วันนี้ผมเลี้ยงวัวในฟาร์มใน1โซนก็คือเรามี วัวในฟาร์ม 4,000 ตัวเนี่ยเราก็ ที่สามารถเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารขุนเราก็มีโรงชำแหละแปรรูปอยู่ในฟาร์มอยู่แล้วในอีกส่วนหนึ่งเราก็จะให้กินหญ้าอย่างเดียว
ครับ ครับ
เราอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นระหว่างตัวเองไว้2กลุ่มว่าตอนนี้เราจะเลือกทำการปศุสัตว์เนี่ยเราจะอยู่ในคนส่วนไหนถ้าเราเลือกทำปศุสัตว์ในเรื่องของวัวเป็นประเภทวัวต้นน้ำสามารถอยู่รอดได้โดยที่ไม่มีต้นทุนต้นทุนเต็มที่ก็ให้เป็นแค่ค่าน้ำมันเบนซินใส่เครื่องโรบินตัดหญ้าในกรณีหนึ่งหรือว่าถ้าคุณใช้แรงได้ก็โอเคเลี้ยงหญ้าเลี้ยงวัวแต่ในจำพวกที่2คืออุตสาหกรรมโคเนื้อนะครับเราก็จะต้องใส่อาหารข้นแต่ว่านี่ครับอุตสาหกรรมการเลี้ยงแกะขุนเนี่ยนะครับในประเทศไทยนะมันมีตอนนี้มันราคากวดวัวไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับมันจี้ตูดติดเลยนะครับนะเลยเฮ้ยแล้วมันมีหมัดฮุกก็คือ1
จี้ตูดวัว
ปีมันให้ลูก2ตัวอ้าวคราวนี้เลยลัดวงจรเลยคราวนี้จบเฮเลยแต่ก็ถึงอย่างไรนะครับนะปริมาณการเลี้ยงแกะนะครับผมชอบตรงที่ว่ามันทนนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีในงานในฟาร์มผมค่อนข้างจะเยอะนะครับช้างม้าวัวควายครบจบที่เดียวเนี่ยบางครั้งบางทีเราจะไปนั่งใส่ใจพิถีพิถันผมคงไม่ได้เดี๋ยวไปถ่ายละครนี้เดี๋ยวเดือนหน้าถ่ายละครไล่
ครับ ครับ
โบนันซ่าเขาใหญ่
ครับ
ยาวกันอีกแล้วจะมานั่งฟูมฟักอยู่ก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าลองดูนะครับจากเราก็ต้องศึกษาจาก ของอเมริกาหรือแอฟริกาเนี่ยเขาก็โหท่านผู้ชม
โอ้โหเขาแห้งแล้งกว่าเรามาก
มากมาย
ครับผม
ผมไปซื้องัวในอเมริกาผมมี feel อารมณ์เหมือนเราขับรถจูราสสิกพาร์คดูไดโนเสาร์ประมาณนั้นน่ะ
อือฮึ
ครับ
ในอเมริกาเหมือนกันในอเมริกาเขาไม่ได้โอ้โหของผู้ใหญ่โอบานี่ แดดนี่ไม่ได้เจอเลยนะ
ครับ
ควบคุมทั้งหมดและนี่คือความพิถีพิถันของคนไทยนะครับด้วยให้กินดีอยู่ดี
ครับ
นะครับแต่ว่าของอเมริกาไม่ใช่เขาเลี้ยงเขาพัฒนา
ไม่ใช่
crossbreed สัตว์ใดๆก็แล้วแต่ให้กลับคืนสู่ธรรมชาติหมูก็ไม่มีโรงเรือนครับนะวัวแม่พันธุ์ตัวดังๆก็อยู่กันนอกทุ่งก็ไป
ครับ อือฮึ
อืม
ล้อมกันไป50 เอเคอร์กันล้อมกันไปฝูงนี้50ตัวอะไรประมาณนั้นนะ ฉะนั้นเราได้สัตว์พันธุกรรมชั้นดีมาแล้วนะครับนะเราก็ สามารถนำมาให้อยู่ในผืนแผ่นดินไทยซึ่งมีนะครับอุดมสมบูรณ์ด้วยหญ้าพืชพันธุ์ธัญญาหารและแถมมันเป็นวัด เรียกว่าศัตรูพืชนะครับนะใครมีแปลงหญ้าวันนี้แอบเห็นพี่ผู้ใหญ่นะครับปลูกฝรั่งเข้าทางเลยนะครับนะนี่พนา
มีกล้วยมีฝรั่งเต็มหมดเลยครับ
ครับ แล้วมันไม่ซนเหมือนแพะนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันไม่ขี้โรค
ครับไม่เหมือนแพะ ครับ
นะครับมันปล่อยทิ้งส่งได้
มันเหมือนวัวเลยครับครับวัวเลย
ครับนะ วันนี้ก็จะมานะครับนะผมในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับนะ
<laughs>
กับผู้ใหญ่โอบะนะครับ
ครับ
ครับ
นะเดินทางลัดวงจรมาจากราชบุรี
มาจากราชบุรีเลยโอ้โห
นะครับ 4 ชั่วโมงเศษนะครับ
สุดยอด
ครับ
นะเป็นฟาร์มแรกในประเทศไทยที่ผมเข้าไปดูนะเดี๋ยวจะแวะเจ้า
ตั้ม
ตั้มบางบานนะน้องชายนะครับก็เดี๋ยวจะไปไล่ดูแต่วันนี้ ดูที่แรกถูกใจ4ตัวกำลังจะล็อกคอตีเข่าผู้ใหญ่บ้าน
ต้องเอากลับให้ได้นะครับ
ว่าจะต้องเอากลับจะยกเนี่ยจะแต่ผู้ใหญ่ยังมี ข้อแม้จะขอคุยกับภรรยานอนจับมือคุยกับภรรยาสักหนึ่งคืน
เป็นตัวรักตัวห่วงสี่ตัวจะเป็นบอก
ให้ เป็นตัวรักตัวหวงสี่ตัวก็เห็นพันธุกรรมแล้วก็โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้สิ่งที่มีค่ามากที่สุดนะผมอยากจะให้ถ้าคนไทยใครก็แล้วแต่ที่ก้าวเข้ามาสู่ในโลกของปศุสัตว์ แพงที่สุดดีที่สุดคือพันธุกรรมครับเมื่อไหร่ที่คุณมีเมล็ดทุเรียนที่ออกลูกแล้วผิวเปลือกทุเรียนบางๆเม็ดลีบๆมันจะเป็นมูลค่าเพิ่มมากแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเลี้ยงสัตว์คุณจะต้องหาสัตว์พันธุกรรมที่กินหญ้าแล้วกลายเป็นเนื้อได้ดีที่สุดนั่นคือเรียกว่าสุดยอดในการเลี้ยงสัตว์นะครับนะวันนี้เราแข่งขันในอเมริกาวันนี้แข่งขันอะไรกันมั่งนะครับในเรื่องของ
ครับ
genetic พันธุ์ birth weight yearling weight นะครับอัตราการเติบโตหลังคลอดนะครับคลอดออกมาแล้วลูกตัวเล็กหลังการเจริญเติบโตก็ต้องภายใน6เดือนแม่ต้องน้ำนมดีนู่นนี่นั่นสุดท้ายกลับคืนสู่ธรรมชาติท่านผู้ชมครับวันนี้โรงเรือนในประเทศไทยง่ายๆเลยไม่ต้องหรูหราแบบท่านผู้ใหญ่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ด้วยความรักด้วยความชอบไม่ว่ากันนะครับแต่วันนี้มันสามารถไปอยู่กับตาสีตาสาเยมีเยมาได้แล้วชอบตรงที่มันเป็นไฮไลท์ใครก็เลี้ยงได้จะรวยล้นฟ้าหรือจะถือกระดาขอทานตายเหมือนกันเมื่อครบวันถึงที่แต่วันนี้ใครก็ได้เลี้ยงได้ทั้งหมดไม่เลือกชนชั้นวรรณะครับนะแต่ว่า
ครับ
เลือกพันธุกรรมที่ดีนะครับฝากไว้1ฟาร์มวันนี้เห็นด้วยตาการันตีด้วยเจษฎาครับผู้ใหญ่โอบะนงรักฟาร์มครับ
ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเรียกว่าแขกพิเศษเลยนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณพี่เจตมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลยส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะสวัสดีครับ